เราก็เลยมีความผูกพันกับทหารนักรบ เราก็นักรบนักรบทางธรรม กลุ่มนั้นก็นักรบทางโลก นี่นักรบ สงคราม โอ้นะ สงครามมีอะไรดี ลูกลองคิดดูนะสงครามมีอะไรดี ดูข่าวไหม ไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีอาหาร คนในประเทศตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบาก ไม่มีความเมตตากันเลยเหรอสงคราม นี่จะพูดถึงสงครามนะปัจจุบันนี้มันสมควรแล้วที่จะ ปองดองสามัคคีกันเพราะมันเจริญไปแล้วนะ เออถ้าสมัยก่อนใช่ คมหอกคมดาบ ยึดบ้านยึดเมืองกันเพราะว่าความไม่เจริญความเจริญมันไม่มีใช่ไหมล่ะ มันก็เป็นของธรรมชาติธรรมดาก็ต้องในการอยู่กันยินอันนี้มันก็เป็นเกาะเป็นเขตเป็น ทั่วโลกก็รู้กันแล้วนี่ไม่น่าจะมีสงครามขึ้นมานะ สมัยก่อนมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนี่สมัยนี้นี่คนมัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะคนมันมีสติกำลังปัญญามากกว่าเก่านะลูกนะ แต่ว่าธรรมะไม่เข้าเข้าไปครองหัวใจของคนในสมัยใหม่เลยอะ สงครามภายนอกมันก็เลยยุ่งเหยิงวุ่นวายจนประมาณไม่ได้ โอ้ไปมองดูไปเห็น สงสาร อดข้าวไม่มีข้าวจะกิน เออหนาวไม่มี ไฟที่จะผิง ดูสิมันก็หนาวตายที่มนุษย์นี่ ใช่ไหมล่ะ เอาแล้วไม่มีความเมตตากันเลยเหรอ แล้วทะเลาะเบาะแว้งกันมันได้ดีอะไรขึ้นมา เราคิดของเรา สงครามภายนอกนี่มันเต็มเกิดไปหมดอันนี้มันน่าจะนานแล้วมันน่าจะยุติไปแล้วตั้งแต่สมัยก่อนสมัยที่ มนุษย์ล่า บ้านล่าเมืองล่าอาณาเขต คนส่วนน้อยในสมัยก่อนมันก็ใช่อยู่นะลูกนะตอนนี้มันอะไรล่ะมันจะรุ่งเรืองด้วยเทคโนโลยีหมดแล้วนี่ ยุคใหม่แล้วไปขึ้นถึงดวงดาวดวงจันทร์ ดวงดาวต่างๆก็ไปเห็นอยู่นี่ใช่ไหมล่ะแล้วทำไมจึงเอานิสัยเลยๆซ้ำๆมาใช้กัน เนี่ย นี่เราคิดของเราแต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกคิดดีเฉพาะเรานี่แหละเออนั่นแหละเพราะว่าคนนี่มันชอบทำชั่ว มันชอบทำสงครามภายนอก มันเอากันอย่างนั้น แต่มันไม่คิดเห็นสงครามภายใน เออพระพุทธเจ้าทำสงครามภายในกับความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะกับกิเลสเปรตผีในหัวใจของพระองค์ นี่สงครามภายใน นั่น สองพันห้าร้อย กว่าปีนี่สงครามภายใน ที่ฆ่าเปรตฆ่าผีฆ่าศัตรูภายในแล้วไม่เห็นว่ามี พิษมีภัยกับใคร นี่คำสอนพระพุทธเจ้าใน สองพันห้าร้อย กว่าปีนี่ นั่นทำสงครามภายใน ฆ่าเปรตฆ่าผีฆ่าศัตรูภายในอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วนี่เห็นไหมล่ะ เป็นจิตที่บริสุทธิ์ผุดผ่องขึ้นมาเรียกว่าจิตอรหันต์ สมณโคดมพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกนั่น ไม่เห็นว่ามีพิษมีภัยกับใคร สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วนะลูกนะ ถ้ามนุษย์ทำได้อย่างนี้โอ้โลกทั้งโลกนี่สงครามภายนอกไม่มีมีแต่สงครามภายใน ที่ฆ่าเปรตฆ่าผีฆ่าความโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะในหัวใจของตัวเองนี่สงครามภายในนี่ นี่คำสอนดีๆไม่เอาเลยพวกเราไม่เอาแต่คำสอนที่เร็วๆมาใช้มาใช้ก็เพราะว่า คนไม่สนใจศาสนา นี่ก็ศาสนาพุทธนี่เลิศประเสริฐแล้วนี่หลักคำสอนมีเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่จะให้คนนี้ละชั่วทำดีแต่มันไม่ยอมกันที่ ไม่เห็นนะ เออพระก็ไม่เห็น นานๆทีไปเจอรูปหนึ่ง ผู้หวังมากหวังผลหวังหลุดหวังพ้นหวังทำสงครามภายใน นั่นฆ่าศัตรูภายใน นี่นานๆทีเจอรูปหนึ่ง หนึ่งในแสนหนึ่งในล้าน จะไปเจอนะ พระสี่แสนรูป มีกี่คนมีกี่คนมีกี่รูปเอา ที่ผู้หวังมากหวังผลหวังหลุดหวังพ้นหวังทำหวังวินัยเป็นใหญ่ เออหวังทำสงคราม ภายในหัวใจของตัวเองที่ที่เป็นศัตรูที่เรื้อรังในการก่อภพก่อชาตินั่นศัตรูโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะความทะเยอทะยานอยากตัวนี้เนี่ย มีใครกล้าไหมล่ะไม่ยอมอ่ะ มีแต่ให้มันออกมาเพ่นพ่าน เออเอากิริยาท่าทางทำสงครามภายนอกกันล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์กันมีอะไรดีขึ้นมา เอาแล้วถ้าเป็นเมียเราถูกฆ่าตายเราจะมีความรู้สึกไงเมียสุดที่รักผัวสุดที่รักลูกสุดที่รักถูกฆ่าตาย ฆ่าล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์ครอบครัวที่เราเขาเรียกว่าหาเงินหาทองมาทำด้วยความลำบากเนี่ย ถูก ทำลายล้างที่จนแทบจะไม่มีที่พักที่อาศัยเหมือนที่เราเห็นสงครามภายนอกเดี๋ยวนี้ แล้วเราทนได้ไหมล่ะ ก็จะได้มาทุกบาททุกสตางค์นี้ที่จะมาเออก่อร่างสร้างตัวขึ้นมานี่มันไม่ใช่ธรรมดานะจู่ๆมาฆ่ามาทำลายกันอ้าวมันไม่มีความคิดดีเลยเหรอ นั่นเราคิดของเราเราเราไม่คิดเหมือนหมู่ สมัยที่ครองฆราวาสอาจจะใช่เพราะมีแต่สงครามภายนอก แต่พอรู้ธรรมรู้วินัยแล้วนี่ทำสงครามภายในโดยถ่ายเดียวนี่ นั่นฆ่าเปรตฆ่าผีฆ่านรกมหาอเวจีฆ่าสัตว์เดรัจฉานฆ่าผีหาซาตานในหัวใจนั่นน่ะสงครามภายในนี่มีใครดูไหมในหัวใจของพวกเรามันมีอะไรดีบ้างอ่ะ เออมันมีแต่เปรตแต่ผีมีแต่นรกมหาอเวจีมีแต่เจ้านักเลงใหญ่มีแต่พวกไอ้กุ้ยเต็มโลกเต็มสงสารเต็มโลกโลกหัวใจนะอยู่ภายในนั่นน่ะพวกเราไม่ยอมเห็นมัน เออพวกเราไม่เห็นมันและไม่ยอมฆ่ามัน ทนุถนอมมัน เนี่ยโลกจึงปั่นป่วน โลกจะชิบหายวายป่วงไปนี่โลกจะพังทลายก่อนก่อนกลับที่จะมาถึงอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นี่ ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้หนึ่งศาสนาพุทธที่ห้าพันปีแต่นี้สองพันห้าร้อยหกสิบห้าปีเหลือกี่ปีคิดเอา จะจะเหลือไหมล่ะ นั่นนิวคมนิวเคลียร์ก็เริ่มแล้วเนี่ย เวลาที่มันจะ ฆ่าล้างโคตรฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันทำสงครามภายนอกนี่จะเหลืออะไร นั่นน่ะ ไอ้มนุษย์นี่มันไม่ใช่มนุษย์ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังตรงนะลูกนะมนุษย์ต้องมีความเมตตากันบ้าง ไม่ใช่ว่ามีแต่ทิฏฐิมานะเนี่ยเราก็ดีแต่เรานี่แหละ อย่างนั้นก็คงจะไม่มีผู้ร้ายหรอกใช่ไหมล่ะลูกเนี่ยผู้ร้ายมันก็ไม่ได้สนใจดีๆกับพวกธรรมพวกอะไรนี่มันก็ไม่สนใจสนใจแต่พวกอธรรมบุญมันไม่มีบาป มันไม่ได้สนใจ คือมันไม่รู้บุญไม่รู้บาปอะบุญมันก็ไม่มีบาปมันก็ไม่มีปัจจุบันนี่ขอให้กูดีกูได้ นั่น นี่เราจึงอยู่ทางโลกเขาไม่ได้เพราะมีแต่สงครามภายนอกในสมัยก่อนนี่อย่างนี้แหละ โอ้แต่ว่าพอเรารู้เรื่องภาคปฏิบัตินี่เราไม่เอาเลยนะ นี่มีแต่สงครามภายนอกกันมีแต่ชิงดีชิงเด่นกัน เออฆ่าล้างโคตรล้างเผ่าพันกันอยู่นั่นแหละ ไม่ว่าผัวไม่ว่าเมียไม่ว่าลูกไม่ว่าหลานเหลนโหลนทุกวันนี้เอ้า มีไหมล่ะผู้ที่จะมีธรรมครองใจมีแต่อธรรมครองใจนะ นี่แหละไม่ยอมรบ กับศัตรูภายในเสียที เห็นว่าสิ่งที่อยู่ภายในนั้นคือของเทของจริง นั่นแหละมันก็เลยส่งออกมาเพ่นพ่านภายนอกนะเลยทำให้ มนุษย์ไม่มีความสุข นี่เลยทำสงครามภายนอกกันทะเลาะเบาะแว้งกันอ้าวผัวเมียทะเลาะเบาะแว้งกัน พ่อลูกทะเลาะเบาะแว้งกันอ้าวฆ่าล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์กันนั่นเมืองนี้ฆ่าเมืองนั้นประเทศนั้นฆ่าประเทศนี้ เห็นไหมล่ะนั่นสงครามภายนอก แต่สงครามภายในนี้ไม่ยอม ไม่มีใครคิดนะ มีแต่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกรู้เข้าใจไหมที่คิดเรื่องนี้นี่พระพุทธเจ้านี่เป็นนักรบเรื่องกติยาเรื่องนักรบนะทำสงครามภายนอกมาอย่างโชคโชน